ครับผม
แม่ครับวันนี้มาคุณแม่มาอยากมาคุยกับตำรวจหรืออยากมาดูผู้ต้องหาหรือไงครับแม่
ก็ทั้งสองอย่างอะค่ะคุยขอบคุณท่านด้วยแล้วก็มาดูเขาด้วยก็มีสิทธิ์แค่ดูเฉยๆเนาะ ทุกอย่างปล่อยให้เป็น กระบวนการทางกฎหมายให้เจ้าหน้าที่จัดการไป
คุณแม่วันนี้ถ้าเกิดเจอ คนที่ก่อเหตุเราจะพูดอะไรกับเขาประโยคแรกครับแม่ อยากจะฝากบอกเลย
แม่คงไม่รู้จะพูดจะฝากจะบอกอะไรเนาะเพราะว่าคนพวกนี้มันสำนึกไม่เป็นหรอกให้ทางกระบวนการกฎหมายจัดการไปดีที่สุดเนาะ
คุณแม่ครับเห็นบอกว่ามีการมีถูกป่วนถูกอะไรหลังจากเมื่อวานเรามีป่วนยังไงคุณแม่ครับ
ก็ต้อง อ๋อ เหมือน ยังไงอะ เขาเรียกอะไรทำให้แม่จิต เหมือนจะทำให้แม่พูดง่ายก็เหมือนว่า มาเยาะเย้ยเยาะหยันหัวเราะเยาะใส่อะไรประมาณนั้นน่ะเนาะ
ที่ไหนคะแม่เกิด
เจอที่ไหนคุณแม่
ก็ปล่อย
ขึ้นที่ไหนคะ
อ๋อก็มีผู้หวังดีเขาส่งภาพมาให้แม่ดูอะไรประมาณแต่แม่ก็ไม่รู้ว่ามันจริงหรือไม่จริงเนาะ
อ๋อ
เออก็ปล่อยไปก็ไม่คิดเอามาเป็นประเด็น
เห็นว่าเช้านี้ที่เดินทางมาก็มีคนส่งรูปมาว่ามีคนมาดักรอเลยครับ
ใช่ค่ะก็มีคนส่งเข้ามาป่วนว่าเนี่ย ระวังตัวไว้อะไรประมาณนี้ก็ปล่อยเขาไปเนาะเพราะเราไม่รู้ว่ามันจริงหรือมันไม่จริง
เห็นเมื่อวานที่ไปที่ศาลเนี่ยว่าตอนที่ไปคัดค้านจะมีฝั่งตรงข้ามไปทำอะไรคุณแม่
อ๋อ ก็ตอนที่จะไปยื่นหนังสือก็มี เหมือนกันมีบุคคลเข้าไปแบบ ไปถามรุ่นพี่ของน้องอะไรที่อยู่กับแม่เนาะว่า เหมือนจะแบบเขาเรียกอะไรไปกวนอะ ไปป่วนไปปั่นประมาณนั้นเพื่อที่จะให้ทางเรามีอารมณ์อะเนาะแต่เผอิญเราก็รู้ทันเกมเขาก็ปล่อยเขาไป
ไปศาลแล้ว
เขาบอกไหมครับคุณแม่ว่าเขาเป็นใคร
เขาไม่บอกค่ะแต่ว่าเรารู้
คุณแม่น่าจะแจ้งความไหมคะจะแจ้งความไหม
เรารู้อยู่แล้ว อ๋อก็ไม่ค่ะเพราะเมื่อวานเจ้าหน้าที่ตำรวจทางศาลเขาก็มีภาพวงจรดูเขาก็เห็นเขาก็มีหลักฐานมีภาพเขาก็ มาดูมาเช็คว่ามันยังไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงเนี่ยค่ะ
ไปค่ายั่วยุใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเป็นยั่วยุประมาณนั้น
แล้วคุณแม่กลัวไหมคะเจอแบบนี้
ถามว่ากลัวไหมมันเกินเบอร์เลเวลคำว่ากลัวมาแล้วเนาะแม่ไม่กลัวละมาถึงจุดนี้แล้วก็ต้องไปให้ถึงที่สุด ค่ะ
วันนี้ยังเหลืออีกคนหนึ่งที่ยังจับไม่ได้นะคะคุณแม่
ค่ะ
คุณแม่บอกน้องอะไรยังไงบ้างจะรู้
ต้องได้แม่มั่นใจยังไงเจ้าหน้าที่เก่งอยู่แล้วยังไงต้องได้แน่นอนแม่มีความมั่นใจ 99%แล้วว่ามันต้องไม่รอด
แม่บอกว่าในล้อเนี่ยคือแม่บอกว่าเป็นตัวที่แม่แบบอยากเห็นมากที่สุดเลย
ใช่แม่
เพราะว่าอะไร
อยากจะดูหน้าไอ้คนที่มันโหดเหี้ยมที่มันสั่งให้ฆ่าคนให้ตายได้อะเนาะอยากจะรู้ว่าหน้าตามัน แววตาสายตามันจิตใจมันทำด้วยอะไรอยากรู้
ถึงกับในวันนี้แม่อยากฝากอะไร
คุณแม่ถ้าวันนี้มีโอกาสเจอท่านผบ.ตร.คุณแม่อยากจะฝากอะไรเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของสถาบันอาชีวะไหมครับ
เออจะฝาก มันก็หลายๆเคสหลายๆครั้งหลายๆคดี ผู้ปกครองที่สูญเสียทุกๆครั้งที่ผ่านมาเขาก็จะพูดเหมือนกันเนาะว่าขอให้มันจบให้มันหมดให้มันสุดให้มันหยุดแค่นี้อะไรเงี้ย แต่แม่ไม่รู้ว่า มันจะทำได้สักแค่ไหนแต่ทีมงานในครั้งนี้แม่ก็รู้ถึงความ มุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจแล้วก็ความมานะพยายาม บุกบั่นของทุกๆท่านที่ทำงานภารกิจหนักหน่วงในครั้งนี้ค่ะคือทุกคนนี้ก็ลุยกันหนักมากแม่ก็เข้าใจเพื่อจะให้ตรงเนี้ยมันหมดมันจบแล้วมันสิ้นสุดสักทีอะไรอย่างเงี้ย สงบอะเนาะพูดง่ายๆ อยากให้จะยุติ สักทีอะไรเงี้ยแต่แม่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่าแม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
แม่กังวลเรื่องการประกันตัวผู้ต้องหาไหมคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้9คนแรกมันเหมือนมีการประกันตัวออกมาใส่ตัวเองออกมาได้อะค่ะ
ถามว่าแม่กังวลไหมอ่ะ คนเป็นแม่เนาะยังไงมันต้องกังวลอยู่แหละเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่า ทางเขาอ่ะ เป็นอะไรยังไงกันเพราะแม่เราอ่ะคนบ้านๆพูดง่ายๆเนาะแล้วเราก็ไม่เคยเจอเรื่องราวแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย พอเข้ามาแล้วแต่เราถ้าเรามามองอีกมุมหนึ่งอ่ะมันเป็นข่าวอะไรที่แบบว่าใหญ่มากระดับประเทศแล้วก็ความผิดร้ายแรงแล้วก็รุนแรงขนาดเนี้ยคนรับรู้กันทั้งประเทศอ่ะ แม่ก็มองดูว่ามันก็เป็นโทษที่หนักหนาพอสมควรเพราะฉะนั้นอ่ะท่านผู้ใหญ่ที่มองเห็นอ่ะเขาก็น่าจะพิจารณาได้ว่าเห็นจะสมควรแบบไหนยังไงนะคะแม่คิดว่าประมาณนั้นในความคิดของแม่นะคะ
คุณแม่ครับ
แม่คิดว่าเป็นแบบนั้นค่ะ
คุณแม่ได้จุดธูปบอกน้องอะไรยังไงบ้างไหมก่อนจะมาเนี่ย
ก็บอกน้องค่ะว่าวันนี้เราก็จะไปดูไอ้คนที่มันทำหนูอะลูกเนาะก็ใกล้ความจริงแล้วยังไงก็ให้ไอ้คนที่มันสั่งฆ่าหนูอะยังไงให้มันทางตันให้มันไปไม่ได้ให้มันไปไม่รอด ขอให้เป็นอย่างนั้นหนูจะได้ไปแบบไม่ต้องห่วงอะไรสักทีไม่ต้องห่วงคือแบบ ไม่ต้องห่วงอีกเลยอะณเวลาเนี้ยแม่รู้ว่าน้องยังต้องวนเวียนแล้วก็กังวลจุดนี้เพราะว่าทำเขาอะเนาะแม่เชื่อ
ถ้าแม่ได้เจอหน้าวินแม่อยากถามอะไรบ้าง
คุณแม่ครับโอเคครับคุณแม่ตำรวจรอ
ทำแล้วได้อะไรมั่งอะได้โล่ไหม ได้เงินรางวัลไหม ได้คุณงามความดีเขาเชิดชู เขาคือคุณทำไปแล้วอะคุณได้อะไรบ้างครอบครัวคุณได้อะไรตัวคุณได้อะไร นอกจากหนีหัวซุกหัวซุนแล้วอะครอบครัวคุณจะเดือดร้อนไหมแล้วมันจะเป็นบาปกรรมเวรกรรมที่ติดตัวคุณไปไหม อยากรู้ว่าที่คุณทำน้องไปแล้วเนี่ยครูเจี๊ยบตายแล้วน้องตายแล้วเนี่ยไอ้สิ่งที่คุณได้จากสังคมตอนเนี้ยคุณได้อะไรบ้างจากคนที่ยุคุณสั่งคุณหนุนคุณให้ทำอ่ะ คุณได้อะไรจากพวกเขาบ้างนอกจาก ตัวเขาเองอะหนีหัวซุกหัวซุนจนหนีไม่รอดอะแล้วครอบครัวคุณได้อะไรได้รางวัลไหมได้คุณงามความดีไหมแม่อยากถาม
คุณแม่ครับขออีกนิดนึงหลังจากนี้คุณแม่จะใช้ชีวิตยังไงครับถ้าเกิดสมมติว่ายังมีพรรคพวกที่เหลือของผู้ต้องหาเนี่ยไปก่อกวนตามบ้านไปก่อกวนการใช้ชีวิตนะฮะ
ค่ะแม่ค่ะ
ใช้ชีวิตยังไงแม่ก็คงก็ใช้ชีวิตของแม่ปกตินี่แหละ เพราะว่าแม่ก็ไม่ได้ไปทำเขาก่อนนะเนาะแต่เขามาทำแม่ก่อน แต่แม่ก็อยากจะบอกว่าก็ต่างคนต่างอยู่ไปแล้วกันไม่ต้องมา อะไรกับแม่หรอกเพราะแม่เป็นบ้านๆไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรใครทั้งนั้นแหละไอ้ที่แม่ต้องมาถึงจุดเนี้ยเพราะว่าทำลูกแม่แม่ก็ต้องเดินหน้าเรียกร้องความยุติธรรมให้ลูกแม่ก็เท่านั้นเอง
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
แม่
มาแล้วมัมยุคนน้ำหนัก350กรัมบวกบวกชุดละ169 บาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือจะกดข้อความใน inbox ก็ได้นะครับไม่ว่าจะดูผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube ลิงก์ไลน์จะอยู่ด้านล่างนะครับนี่คือสุดยอดมัมของยุคนนะครับมีจำนวน2ชิ้นด้วยกันเราทำเราหมักเป็นหม่ำเนื้อนะครับเป็นหม่ำเนื้อเราทำเราหมักเราตากประมาณ 7-8 ชั่วโมงกำลังดีคุณผู้ชมไปถึงบ้านนะครับจะเอาไปทอดไปย่างไปจี่ไปเวฟได้หมดนะครับหรือถ้าคุณผู้ชมอยากได้ความเข้มข้นมากกว่านั้นเพราะผมย้ำว่าเราทำด้วยความพอดีนะครับคุณผู้ชมก็เอาไปตากไว้สักวันหนึ่งก็ได้2วันก็ได้เพื่อเพิ่มรสชาติที่เปรี้ยวนะที่ถึงใจมากยิ่งขึ้นนะครับชุดละแค่เพียง169 บาทเท่านั้นสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาชื่อยุคนของชุมชนสนับสนุนพ่อแม่พี่น้องประชาชนไม่ผิดหวังอยู่แล้วนะครับที่คุณผู้ชมติดตามอาหารการกินของผมมาโดยตลอดช่วยส่งเสริมชุมชนชาวบ้านสนับสนุนทีมข่าวสนับสนุนยุคนนะครับชุดละแค่เพียง169 บาทนะครับได้2ชิ้นเนี่ยเนื้อเน้นๆเลยไหมอันนี้เนื้อวัวนะฮะหม่ำเนื้อวัวเนื้อดูเลย น่าทานเป็นอย่างมากนะครับ เป็นอาหารพื้นถิ่นของทางพี่น้องชาวภาคอีสานวันนี้ยุคนบุกทางภาคอีสานแล้วนะฮะชุดละแค่เพียง169 บาทเท่านั้นสนใจเพียงว่าสนใจสนใจเข้ามากล้าการันตีว่าดีคุณภาพดีสดสะอาดอย่างแน่นอนและก็ทำกลางๆนะครับคุณผู้ชมสามารถเอาไปรับประทานได้เลยนะครับปรุงสุกหรือคุณผู้ชมจะเอาไปตากเพิ่มเติมตามสไตล์ของหม่ำในพื้นที่ภาคอีสานของดีคุณผู้ชมดูดีๆนะฮะน่าทานมากดูเนื้อมันสินะ นะครับดูไส้ดูเนื้อนะครับเนื้อเน้นๆชุดละแค่เพียง169 บาทนะครับจะบอกว่าหม่ำเนี่ยนะเป็นน้องของแหนมก็ได้นะแหนมนี่ประสบความสำเร็จมากขายมา 3-4 ปีแล้วนะครับสินค้าอันดับหนึ่งของไปรษณีย์อำเภอปัวจังหวัดน่านแหนมยุคนขึ้นชื่อมากๆนะครับ150 บาทเท่านั้น1ชุดจะมี10 ชิ้น พร้อมพริกขี้หนูเห็นไหมฮะพริกขี้หนูหนังหมูเนื้อหมูนะครับ1ชุดมี10 ชิ้น150 บาทนะ ราคา 150 บาท สนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือจะกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับผมกล้าการันตี 4 ปีไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับพริกขี้หนูสวนอย่างดีนะครับใช้หมูใช้หนังหมูอย่างดีเป็นสูตรของคนเมืองปัวจังหวัดน่านหรือที่เรียกว่าจีนส้มไม่ใส่สารอะไรใดๆทั้งสิ้นได้กินแล้วจะติดใจนะครับใครที่กินอยู่แล้วเนี่ยนะครับชื่นชอบแล้วก็สั่งซื้อเป็นประจำเนี่ยนะครับก็ช่วยรีวิวหน่อยละกันนะครับในคอมเมนต์นะครับเพราะว่า กล้าการันตีอีกไม่นานเกินรอหลังจากนี้จะเป็นสินค้าระดับประเทศนะครับเพราะเรากำลัง พัฒนากลุ่มชาวบ้านนะกลุ่มแม่ครัวพัฒนาโรงเรือนให้มันมีขนาดใหญ่ได้มาตรฐานที่จะสามารถเอาไปขายทุกร้านในประเทศไทยแล้วส่งออกนะฮะส่งออกรอติดตามความสำเร็จความยิ่งใหญ่ของซอฟต์พาวเวอร์ที่อำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับเราใช้เวลากว่า 3-4 ปีนะครับที่ศึกษาพัฒนาแล้วก็ทดลองการขายจนเป็นที่ยอมรับของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศแหนมยุคนกล้าท้าให้ลองนะครับชุดละแค่เพียง150 บาทเท่านั้นนะครับแล้วน้องใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นจีนนึ่งยุคนนะครับน้ำหนัก300 กรัมราคา259 บาทมาพร้อมกับนี่ฮะน้ำพริกข่าสูตรเมืองปัวเหมือนกันจังหวัดน่านนี่ผมกล้าการันตีเลยนะฮะเป็นจีนนึ่งเป็นเนื้อวัวนะครับเป็นเนื้อวัวกับน้ำพริกข่าที่อร่อยที่สุดนะที่ผมเคยกินมา เลยก็ว่าได้ผมกล้าพูดนะไม่งั้นผมไม่เอามาขายนะฮะคุณผู้ชมครับ จีนเนี่ยเป็นเนื้อวัวเห็นไหมฮะมันจะเป็นการนึ่งนะครับนึ่งไม่มีน้ำมันนะฮะแล้วก็จะใช้เลือกเนื้อวัวกับเอ็นเห็นไหมฮะ มันจะน่าทานมันเหมือนเป็นเอ็นแก้วอ่ะเอ็นแก้วผสมกับเนื้อนะเวลาเอาไปนึ่งเวลาเอามาทานแค่ไปอุ่นคุณผู้ชมเอาไปอุ่นจะพอเวฟก็ได้คุณผู้ชมจะเอาไปนึ่งซ้ำก็ได้นะครับได้หมดเลยนะ เนื้อนี่อย่างดีนะ อย่างดีใช้คำว่านี้น้ำพริกข่าก็สูตรต้นตำรับเลยคุณผู้ชมครับหาทานยากนะครับนี่ทำมาจากข่านะครับถือว่าเป็นเมนูที่ค่อนข้างดีต่อสุขภาพมากๆแล้วก็รสชาติดีด้วย จีนนึ่งหรือว่าเนื้อนึ่งน้ำพริกข่าน้ำหนัก300 กรัมราคา259 บาท259 บาทนะฮะสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาสินค้าทุกอย่างผ่านการทดสอบผ่านการเคี่ยวกรำจากผมยุคนและที่สำคัญสนับสนุนชาวบ้าน อย่างแน่นอนนะครับชาวบ้านมีรายได้ชาวบ้าน มี กำลังใจมีงานกระจายไปสู่ท้องถิ่นทีมข่าวยุคนปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับก็มีรายได้เข้ามา support เพื่อหล่อเลี้ยงองค์กรมีเงินว่าจ้างพนักงานใช้จ่ายทรัพยากรค่าน้ำค่าไฟค่ารถยนต์ค่ากล้องค่าตัดต่ออะไรต่างๆนานานะครับและที่สำคัญนะครับมันเป็นการส่งเสริม สินค้าของภูมิปัญญาไทยที่อร่อยที่สุดอย่าลืมนะฮะสนใจพิมพ์ว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ไม่ว่าจะดูผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube หรือเข้าไปในกล่อง Inbox ของข้อความก็ได้ครับ